สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งพามาดูเม็ดกระบกค่ะ หรือว่าอัลมอนด์แห่งภาคอีสานนะคะ หรืออัลมอนด์เมืองไทยค่ะ แกะแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะมากเลยค่ะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ ป้องกันมะเร็งด้วยค่ะ เราได้มาเราก็นำมาคั่วนะคะ คั่วไฟอ่อนๆค่ะ ให้เป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ บำรุงประสาท บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ อัลมอนด์เมืองไทย เปลือกเขาจะแข็งๆสีน้ำตาลนะคะ เม็ดเขาจะคล้ายๆทรงรูปไตค่ะ อย่าทานเยอะนะคะ ทานนิดหน่อยกำลังดี นำไปคั่วไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นเราก็นำไปโรยเกลือ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อัลมอนด์เมืองไทยค่ะ หรือเม็ดกระปกนะคะ ลองหามาทานดูนะคะ ใส่เกลือค่ะ ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ ทานสักวันละ เก้าเม็ด สิบเม็ดก็พอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ